เต็งกระดอนนะ ต้องประหยัดแบบ ประหยัดแบบสุดขั้วเลย เก็บตังค์ไว้ซ่อมรถอะ มาม่าไอ้นี่นะ มาม่าน้ำท่วมนะ มาม่าน้ำท่วม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้านี่ดี 10 ไม่เท่าไหร่ ไม่ได้อะไร อีกไม่ได้อะไร คุณเจอไอ้นี่อะไรนี่กูใช้อะไร เออแต่ก็ ต้มมาม่าต้ม ให้ดูอะไรนะ ให้ดูดิ ถ้วยสั่งมันดูใน นั่นดูมันใหญ่เพราะสั่งนี่มันเล็ก ต้องไปหาซื้อร้าน ต้องใหญ่กว่านี้หน่อย นี่มันเล็กไปอันนี้เป็นถ้วยที่ว่า ไอ้ใส่น้ำพริกอะ ต้มน้ำอะน้ำร้อนใส่มาม่าเนี่ย บางที่มันไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยนะพัดลมก็ต้อง เตรียมมา แต่อย่างเดียวมีไฟอ่ะ บางที่ไม่มีไฟน้ำก็มีน้ำกินก็ต้องซื้อ น้ำสิงนะ ว่ายามสบายซื้อหมดแหละ ซื้อหมดแหละ ซื้อลงทุน ใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำเย็นน้ำร้อนมันไม่เยอะ น้ำร้อนมันนิดเดียว สั่งถุงเท้าก็